เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้มาอยู่ผมในช่องมันต้องทามกันอีกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Candy Sugar Rush ของค่าย Pragmatic Play นะสำหรับวันนี้เราจะมาลองหมุนธรรมดากันดูนะครับผมถ้าหมุนแล้วมันไม่ work เราก็จะซื้อ bet ซื้อ free spin กันนะครับผม เริ่ม bet กันไปที่สองร้อยสิบเลยนะไม่ต้องรออะไรให้มันยุ่งยากนะคนยิ่งชอบดูคลิปเร็วๆนะคุณผู้ชม คนยุคสมัยนี้แม่งใจร้อนนะชอบดูอะไรเร็วๆงั้นเราก็ไปกันเร็วๆเลยแล้วกันคุณผู้ชม ก็ สำหรับใครที่เข้ามานะก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ช่องผมกันด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับช่องผมนะต้องบอกกันไว้ก่อนว่าเล่นเสียก็บอกว่าเสียนะครับเล่นได้ก็บอกว่าได้นะไม่มี fake ไม่มียุแตกอะไรไม่เล่นให้คุณผู้ชมดูนะ คลิปเสียผมก็ลงนะไม่ได้ลงแต่คลิปได้นะคุณผู้ชมเกมไหนดีผมก็บอกว่าดีก็แค่นั้น ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคุณผู้ชม และถ้ามีใครอยากแนะนำเกมไหนให้ผมเล่นหรือว่าอยากดูผมเล่นเกมไหนนะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็มาดูกันเลยคุณผู้ชมในวันนี้นะ Sugar Rush ของกาย Pragmatic Play นะเป็นเกมที่ผมว่าเจ๊งน้อยนะที่ผมเล่นมา ก็ดูไปก่อนแล้วคุณผู้ชมแม่งพูดไม่ว่าเจ๊งน้อยแล้วมันอาจจะเจ๊งโชว์เราก็ได้เนี่ย โอ้โห ผมว่าเกมนี้แม่งต้องซื้อว่ะหมุนไม่ค่อย work เท่าไหร่คุณผู้ชม สักห้าสิบหมุนแล้วกันเดี๋ยวรอลองไปซื้อ free spin ดูนะ ไม่มีไหลไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่เอาอะไรเลยเกมนี้ ตอนนี้หมุนธรรมดาไม่เอาอะไรเลย สีชมพูไม่ไหลอีก โอ้โห น่าจะต้องซื้อ free game ว่ะคุณผู้ชมผมว่านะ อีกหกหมุนเราไปซื้อ free spin เลยคุณผู้ชม มันน่าจะไม่ค่อย work นะหมุนเอา หรือมันจะเจ๊งวะเดี๋ยวลองซื้อน้อยๆก่อนนะคุณผู้ชมกลัวแม่งเจ๊งว่ะ อืม ประเดิมไปก่อนนะสักไม้ละหมื่นห้านะคุณผู้ชม ขอมันหมานขอมันหมานไม้นี้ ไม้นี้เจ๊งก็ได้เดี๋ยวไม้ต่อไปเราซื้อสูงขึ้นนะ ไม่น่าจะไหล หัวใจจ่าย อืมไม่ไหลด้วย อืมมาแล้วเนี่ยมาแล้วเริ่มมาว่ะ เฮ้ย สีแดง สีส้มไหลต่อ แล้วก็ไม่น่าไหลนั่นไง สีม่วงจ่ายสีอะไรไม่มีสีอะไรเลย ไม่มีอะไรจ่าย เฮ้ยสีชมพูจ่ายว่ะโอ้แม่งน่าจะมีตัวคูณว่ะคุณผู้ชม ตัวคูณก็อยู่นี่ น่าจะเจ๊งตามระเบียบครับเปิดแรก อืม ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคุณผู้ชม ได้มา เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไม้ต่อไปก็เดี๋ยวเพิ่มอีกสักนิดแล้วกันเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน นะ เอามา ไม่จ่าย หมุนสองก็จ่ายอยู่ มีไหลต่อไหม ไม่มี เห็นไหมคุณผู้ชม ผมบอกเลยถ้ายุทธปรับแตกนะ มันไม่เป็นอย่างนี้หรอก มันแตกไปเป็นแสนแล้วมั้งนี่ ถ้ามันเป็นยุทธแตก ผมมันยุทธคนเล่นธรรมดานะคุณผู้ชม บอกไว้ก่อน บอกไปไม่เชื่อ สีแดงไหลต่อ มะเขือม่วงไหลไหม ไม่ไหล น่าจะเจ๊งเหมือนเดิมเปิดสอง สองเปิดติดแล้ววะ เอาไงดีวะอืม มีไหล มีไหล โอ้ เจ๊งว่ะคุณผู้ชม เจ๊งยับเลยว่ะเปิดนี้ เอาสักสามหมื่นมีไหม โอ้ มีพอสามหมื่นพอดี ไป มันคงไม่เจ๊งสามเปิดติดหรอกมั้ง จะเจ๊งก็ให้มันรู้ไปสามเปิดติดอะ ไม่ได้เห็นคนเดียวละกัน โอ้ คิดว่าจะแตกใน เกมนี้ถ้าแตกในมีโอกาสเว้ยโอกาสแตกสูงนะคุณผู้ชม ถ้ามันแตกในอะ เพราะเราได้รอบหมุนเยอะขึ้น มันเอามาล่อเราสองตัวตลอดเลยวะ โอ้โห สองตัวอีกแล้ว แววมา ตกมาไหม สักตัว ไม่ตกไม่ไหล ไม่มีเหี้ยอะไรเลย สวยแต่ตัวคูณมันยังไม่เยอะว่ะ เฮ้ย สีม่วงมา แต่ตัวคูณเยอะ สีส้ม สีแดงจ่ายต่อ หัวใจ หัวใจไหลต่อ สวย มีไหม ไม่มีแล้ว เอามีอยู่นี่หว่า แอบตาลายเหมือนกันทุกคน คุณผู้ชมเกมนี้แม่ง มันสีมันเข้มอะ อ้าว เจ๊งจริงเหรอ สองหมุนสุดท้าย อืม ก็ดียังเจ๊งไม่เยอะวะ แต่ไม่น่าจะเจ๊งว่ะไหลว่ะ หัวใจไหลต่อไหมสองตัว โอ้โห เสียดาย หมุนสุดท้ายแม่งไม่จ่ายแน่นอนเลย เฮ้ยจ่ายวะ เฮ้ยไม่เจ๊งว่ะคุณผู้ชม แต่ว่าได้ไม่เยอะ ได้มาห้าพัน ไปดูอีกสักรอบคุณผู้ชม เปิดสุดท้าย เจ๊งก็ไป ได้ก็ไปนะ อุ้ย ไม่ได้ดิ เฮ้ย ได้อยู่แล้วคุณผู้ชม ไปดีกว่า เฮ้ย เปิดมาสวยว่ะ สองตัว ตัวคูณไหลต่อด้วย สีแดง ไม่ละ เฮ้ย สีส้มไหลนะ โอ้ย เฮ้ย ไหลดีว่ะ เปิดนี้ ส่งมา สีชมพูตกมาไหม โอ้ แม่งตกเลยมา โอ้ย ขอสวยๆหน่อยเว้ย สีชมพูก็ได้ โอ้ ไม่ดิ ไม่เอาเจ๊งแบบนี้ดิ เปิดมาอย่างสวยนะ แม่งเอามาไม่เงียบวะ เฮ้ย มะเขือม่วงจ่ายต่อ แล้วไม่น่าจะไหล อือหือ เจ๊งยับว่ะ เปิดนี้ ถ้าไม่มีอะไรมาฟุกมานะ ดาวสีเขียวจ่ายต่อ โอ้โห ไม่จ่ายว่ะ หมุนสุดท้าย จ่ายดาว เออ ไม่ได้อย่างงี้ อย่างน้อยมันก็ไม่เจ๊ง ก็ต้องไปต่ออีกเกมนี้อย่างงี้ ไป เกมสุดท้ายจริงๆแล้ว เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย อืม สีส้มไหลต่อนะแคนดี้ สีแดงไหลต่อด้วย โอ้ย ไม่ไหลนี่หว่า โอ้ย ไหลอยู่วะ มาดี มาดี แต่มาดีแม่งเจ๊งตลอดเลย ดาบสีเขียวจ่ายต่อนะ อ้าว ไม่จ่ายแล้ววะ สีม่วงไหลต่อ สวย เท่าทุนอีกปะเนี่ย อืม หมุนสุดท้าย เอ้ย มีไหลไหม เดี๋ยวหมุนสุดท้าย โอ้ไม่ไหลว่ะ น่าจะเกือบกลับมาทุน โอ้ น่าจะยังไม่แตกว่ะช่วงนี้คุณผู้ชม ไปหาเกมใหม่เล่นดีกว่านะผมว่า สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เดี๋ยวเรามาซ้ำกันอีกรอบแล้วกัน วันนี้ก็ยังไม่รู้ผลนะ มันอยู่เท่าทุนเดิมอ่ะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม